สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ ในเรื่องพระราชประวัติ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติค่ะ ก็คือตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาของทุกปีนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหา ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ในวันแม่แห่งชาติ เราก็ควรที่จะระลึกถึงผู้ที่ให้กำเนิดเรา หรือระลึกถึงแม่ของเรานั่นเองนะคะ แม่คือผู้ที่ให้กำเนิดเรา อุ้มท้องแก่เรามา เลี้ยงดู อบรม คอยดูแลเรานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องรักคุณแม่ให้มากๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปดูเกี่ยวกับพระราชประวัติค่ะ เดี๋ยวไปดูพระราช วันนี้นะคะคุณครู วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปดูพระราชประวัติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระราชประวัติพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพระราชประวัติค่ะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเรานะคะ หรือที่เราเรียกว่า วันนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพระราชประวัติมาให้เด็กๆดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระราชประวัติพร้อมกันเลยนะคะ